สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ วันนี้มาโดยซิ่นสีที่เป็นอัตลักษณ์ของหาดเสี้ยวค่ะ หรือชาวไทยพวนของศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ สีเขียวนี่ค่ะ คนที่นี่จะนิยมสีเขียวนะคะ ตัวซิ่นอันนี้ซิ่นตะว่าจกหัวสีเหลือง สีเหลืองนี่ค่ะ สีเหลืองดอกคูณนะคะ จกหัวจกท้ายค่ะ อันนี้ต่อด้วยซิ่นตีนจกนะคะ สีสันสวยงามโดดเด่นเลยค่ะ คนหาดเสี้ยวชอบใส่ซิ่นสีนี้ ตัวซิ่นส่วนใหญ่จะเป็นสีนี้ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยตีนจกสีต่างๆนะคะ อันนี้มาดูตีนจกค่ะ ตีนจกอันนี้ก็เป็นลายเดียวค่ะ ลายมน16นะคะ ให้สีสวยงามไหมคะ สีที่ใช้นะคะ สีดำ ชมพู ฟ้า ม่วง เขียว 1 2 3 4 5 สี ชมพูก็เจอชมพูออกโดดเด่นนิดนึงค่ะ ให้ดูตีนซิ่นทั้งตีนก่อนนะคะ นี่เลย สวยค่ะ ตีนนี้ งานละเอียดค่ะ เห็นไหมคะ ที่หนูนกเคยบอกขึ้นหนึ่งลงหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ ชัดไหมเอ่ย นี่ค่ะ ขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง นี่ค่ะ ดอกข้างในเห็นดอกไหมคะ เขียวอ่อนค่ะ แล้วก็มีตีกรอบด้วยสีฟ้า ฟ้าอ่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เหลืองดำค่ะ ตรงลายข้างนอกนะคะ แล้วก็ตีกรอบนี่สีขาว ตรงนี้สีชมพูเข้มสีชมพูอ่อนค่ะ เห็นไหมคะ เห็นลายไหมคะ สวย เดี๋ยวดูทั้งตัวค่ะ ดูที่ว่าสวยงดงามขนาดไหน สีนี้นะคะ อัตลักษณ์ของหาดเสี้ยวค่ะ โดดเด่นไหมคะ นี่นะคะ ใครชอบชมนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัย อันนี้เป็นงานทำมือเลยค่ะ ผืนนี้ที่เอามาให้ชมส่วนใหญ่จะเป็นงานทำมือนะคะ ไม่มีงานยกค่ะ นี่งานจกมือค่ะ โดยเอาเส้นด้ายทีละเส้นมาจกทีละแถวนะคะ เพื่อให้เกิดลวดลายค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นกทำก็คือเอามาอนุรักษ์ลวดลาย เพราะว่าอนาคตข้างหน้า นกกลัวว่าคนทำก็จะน้อยลงละ เพราะตอนนี้เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยมีคนทำแล้วค่ะ ก็เลยมีความคิดอยากเก็บลายผ้าสีผ้าของชุมชนที่นี่ไว้อะค่ะ ถ้าไงใครชอบนะคะ ชอบชมซิ่นหรือว่าชอบซิ่นศรีสัชนาลัย สามารถติดต่อส่งข้อความมาหานกได้นะคะ นกสามารถให้ความช่วยเหลือได้ค่ะ สวัสดีค่ะ